ในมื้อเย็นวันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาทัวร์ของมาทัวร์นะครับ มาที่อุทยานแม้วซีเจียงที่กุ้ยโจวนะครับ ประเทศจีนนะครับ วันนี้ก็เป็นอาหารมื้อเย็นสุดอลังการของเราอีกมื้อหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาทัวร์คุณเต๋านะ เป็นตัวแทนของมาทัวร์นะครับ นี่ก็คืออาหลิงนะครับ
อาหลิงค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
เป็น
ตรงนี้นะคะจะเป็นเรียกว่าอาหารโต๊ะยาวนะคะ
โต๊ะยาวนะฮะ
อ่าสำหรับเขาจะมีกิจการเฉลิมฉลองกิจการเทศกาลของเขาเขาจะจัดงานเนี้ยมันโต๊ะยาวเลย
ครับ ครับ แบบนี้เลย
ใช่ค่ะแบบนี้เลยชาวบ้านเขามาถึงแล้วนั่งอ่ากินไก่ฟองแดงแล้วก็กินซุปแล้วก็กินคากิอะไรต่างๆนะคะ
นะครับ อ๋อ อ๋อครับ
อ่าส่วนมากก็คือมีอะไรที่ดีๆเอามาเลี้ยงหมดเลย
ก็จะมาเลี้ยงนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นการเฉลิมฉลอง
ใช่ค่ะ
นะครับของเราในมาทัวร์ที่มาที่นี่ก็เฉลิมฉลองของความสุขที่เรามาในชุมชนแม้วซีเจียงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหมู่บ้านซีเจียงแล้วที่สำคัญที่สุดนะเผ่าแมวเขาจะมาชวนกินเหล้าด้วยค่ะ
ครับ ชวนกินเหล้าด้วย เพราะว่าเหล้าอะไรฮะ
อ่าเรียกว่าเกาซานเหลียวสวยนะเกาซานก็คือภูเขาสูงเพราะว่าหมู่บ้านเขาอ่ะจะอยู่ภูเขาสูงนะคะแล้วก็
ครับ เป็นเป็นเหล้าที่ทำมาจากข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใช่ค่ะ
แล้วก็เอาตามท่อไม้ไผ่ลงมาจากภูเขาสูงเอาลงมาข้างล่างนะครับ
ใช่แล้วค่ะมีความหมายที่ดีขอให้พรนะคะ
อ๋อครับ อ๋อ เป็นการให้พร เป็นการต้อนรับแขกที่มาเยือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ กันเช่นเช่นเดียวกันนะคะเขาจะค่ะเอ่อต้นรับแขกค่ะ
เดี๋ยว ไปไป ประเดี๋ยวก็จะมีพิธีต้อนรับเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาจะร้องเพลงเต้นระบำให้ดูด้วยค่ะ
อ๋อมีการเต้นระบำโดยโดยชาวแมวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เผ่าเผ่าแมวที่จะมาต้อนรับพวกเรา
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ชมการต้อนรับอย่างอบอุ่นของชาวเผ่าแมวใช่ไหมครับ
ฉันเผาแมวใช่แล้วค่ะ
แล้วคุณเต๋าเป็นไงครับ ของมาทัวร์มาในครั้งนี้เป็นไงครับ
ถือว่ามาต้อนรับทุกท่านแล้วก็ พาทุกท่านมาดื่มด่ำบรรยากาศที่สุดยอดแบบนี้เลยครับ
สุดยอดมาก แต่ละโปรแกรมที่มาในห้าคืนหกวันในครั้งนี้ ถือว่าเติมเต็มในทุกโปรแกรม
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเรารอชมเผ่าแมวนะครับ ที่จะต้อนรับพวกเรานะครับ นี่นะครับ ทุกมื้อของหมาทัวร์นะครับ เขาจะเลี้ยงแบบเกิน ไม่ใช่เลี้ยงขาดนะฮะ เลี้ยงเติมเต็มทุกมื้อนะครับ เราจะอิ่มอร่อยในทุกมื้อ แบบนี้เลยนะครับ นะวันนี้ก็เป็นการตั้งโต๊ะแบบแถวยาว เป็นการเฉลิมฉลอง นะครับ สู่หมู่บ้านแมวซีเจียงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้พบกับแมวซีเจียงนะครับนี่แหละครับ
家晚上
เป็นการต้อนรับของ
好，欢迎大家来到我们餐厅小朋友餐，接下来呢由我们苗家哥们给大家带来。这就有的时候两个小的习俗，你听好了，你双手放在桌子上，手不能碰到阿妹手中拿的图案还有手，碰到会奖励你。好，在抢菜的时候屁股不能抬起来，屁股抬，从头再来。能喝酒的就喝，喝不了酒的话，你就挥挥手，这请大家入乡随俗。
ชุมชนแมวซีเจียงนะครับ อ่า แล้วก็จะ รินเหล้าให้กับแขกผู้มาเยือนทุกคนได้ดื่มเหล้าของ เผ่าแม้วซินเจียงนะครับ อ่านี่โอ้ โอ้โห นี่ อ่าถือเป็นการให้เกียรตินะครับ ทุกคนจะต้องเมานะครับมาถึง เผ่าแม้วซินเจียงแล้วก็ อ้าวแล้วก็คีบอ่า อ้าว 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 อ่า อ้าว นี่แหละครับ การต้อนรับของเผ่าแม้วซินเจียง โอ้ อ้าว อ้าว อ้าวโอ้ อ้าว ดูวิธีการเล่นเหล้าครับ นะครับแล้วก็โถต่อโถเหยือกต่อเหยือก เทลงมา เออ เออ อ่าอ่า อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ดูสิครับดูสิครับ นะครับมีความอบอุ่นนะครับ อ่าเป็นการต้อนรับแล้วเราก็ให้เกียรติชาวเมาแพ้วนะครับ เผ่าแม้วซินเจียงนะครับ อ้าวแล้วก็ นะครับแล้วก็ป้อนด้วยกับแก้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่กับคนที่มีอะไรตรงกัน ฉันนั้นรู้ว่ามันก็คงจะดี มองในตาเราคงจะรู้ทันที เรายินดีที่รู้จักกัน อบอุ่นใจที่เจอกับคนดีๆ และครั้งนี้ทุกคนก็มีกำลังใจ เราจะรวมพลังกันสร้างวันใหม่ จะทำอะไรก็ทำให้ดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน อยากจะทำอะไรก็ลองกันดู ขอให้รู้ว่าเราทุกคนจริงใจ เราจะรวมกันไปเป็นครอบครัวใหญ่ มีอะไรเราก็แบ่งกัน หากจะมีอะไรที่เกินกำลัง ทุกๆครั้งก็ยังมีทางเดินไป มีอะไรเราพอจะช่วยกันได้ ทุกรายๆก็กลายเป็นดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน